นี่คือกุญแจ Mercedes-Benz E สามร้อย E AMG Dynamic สามล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่น บาท ไปดูกัน สำหรับภายนอก Mercedes-Benz E สามร้อย E AMG Dynamic รุ่น Facelift หรือรุ่น Minor Change มีการปรับอะไรใหม่บ้างนะครับหนึ่งเลย กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ ไฟหน้า Multi Beam แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่ รวมไปถึงขอบกันชนด้านหน้า สปอร์ตจัดเต็มดีไซน์ใหม่ทั้งหมด และที่สำคัญรุ่นนี้คุณผู้ชม ล้อขนาด สิบเก้า นิ้ว AMG สิบ Spoke อันนี้สวยงามมาก ๆ เลยทีเดียว และที่ขาดไม่ได้ด้านท้าย Mercedes-Benz AMG นะครับ ดี เอ็น เอ ใหม่ไม่ว่าจะเป็นชุดโคมไฟท้าย กันชนท้ายนะฮะ ซึ่งรุ่นนี้มีขนาดที่สวยงาม และก็มีมิติมากขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งโดยรวมอย่างที่ผมพูดไปนะครับ ว่าตัว Facelift เนี่ยมีอะไรเปลี่ยนบ้าง นี่ชุดโคมไฟหน้า Multi Beam ดีไซน์ใหม่ Daylight ทรงมุมแมลงสวยงามเลยนะครับ กระจังหน้าแบบ สาม มิติ แล้วก็ชิ้นตรงนี้ของ AMG ทั้งชิ้นนะครับส่วนล้อเนี่ย สิบ Spoke AMG ของเขาขนาด สิบเก้า นิ้วพร้อมกับยาง Run Flat อันนี้สวยงามมากขึ้นจริง ๆ เลยนะครับ กล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศานะครับ กรอบที่เป็นแบบ satin chrome นะในส่วนของตัวหน้าต่างก็เสริมให้รถยนต์เนี่ยดูหรูหรามากขึ้น และชุดโคมไฟท้ายแบบ สาม มิติ สวยงามมาก อันนี้แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ตัว E นะจุดชาร์จไฟอยู่ด้านหลังเหมือนเดิม เปิดเข้ามาภายในคุณผู้ชม สิ่งที่ผมว้าวสิ่งแรกเลยคือพวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัยเวอร์ชั่นใหม่ของทาง Mercedes-Benz หลังจากนี้เป็นต้นไปนะถ้าเป็นตัว AMG หรือรุ่นนะฮะสูงๆเนี่ยจะเป็นดีไซน์ประมาณนี้ หลายคนงงสีก้านแบบนี้ใช้งานยังไง เป็นแบบ touchpad แบบนี้ หรูหรามากนะครับ แล้วก็grip ผิวสัมผัสดีมาก เป็นพวงมาลัยแบบหนัง Nappa ท้ายตัดแบบนี้เลย และที่สำคัญนะ ความเป็น Mercedes-Benz จอขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว ทั้งในส่วนของมาตรวัด แล้วก็ในส่วนของระบบ Entertainment ชัดเจนกระจ่างตานะครับ รุ่น AMG ตัวนี้ลายไม้จะเป็นเป็น gloss แบบพิเศษด้วยก็คือเป็นลายไม้ที่เสริมให้รถยนต์เนี่ยดูสปอร์ตดูมีความวัยรุ่น เป็นลายไม้แบบด้านๆ แล้วก็ Ambient Light หกสิบสี่ เฉดสี อันนี้สามารถปรับเปลี่ยนได้นะเป็นเอกลักษณ์ของ Mercedes-Benz อยู่แล้วนะครับ คอนโซลตรงกลางตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นตัว แอร์นะฮะสามโซนรุ่นนี้นะครับ แล้วก็คุณเปิดขึ้นมาในส่วนของตัว Wireless Charge เนี่ยแผ่นรองของเขาเนี่ยเป็นดีไซน์ใหม่ด้วย ผมขออนุญาตดึงมาให้ดู เป็นโลโก้นะครับเขาเรียกว่าอะไรเป็นแบบลวดลายของ Mercedes-Benz ยุคใหม่เนี่ยซึ่งหลายหลายจุดของบูธ Mercedes-Benz เนี่ยนะจะเลือกใช้ ลายแบบนี้ อันนี้สวยงามนะครับ แล้วก็ช่อง ยู เอส บี Type C รวมไปถึง Power Outlet นะฮะ แล้วก็ที่เท้าแขนแบบนี้เลย เปิดขึ้นมาเป็นเอกลักษณ์นะครับ โดยรวมเนี่ยยังคงความสะดวกสบายหรูหรา แล้วก็ feel ที่แบบว่าพรีเมียมมาก ๆ และที่สำคัญรุ่นนี้เครื่องเสียง Burmester ไว้ใจได้อลังการเลยนะทีนี้ไปดูเบาะโดยสารตอนหลังกันต่อว่าสะดวกสบายขนาดไหนไปกันจ้ะ แม่นะครับ แม้ว่าจะเป็น E-Class แต่ก็ความส่วนตัวความเป็นรถผู้บริหารผมว่าก็ใช้ได้เลยนะ ด้านหลังพอคุณขึ้นมานั่งเนี่ยนะครับตัวเบาะเนี่ยแบบ Nappa โอบรับกระชับสรีระได้เป็นอย่างดีเลยนะที่เท้าแขนก็มีมาให้เหมือนเดิมนะมีช่องเก็บของมีที่วางแก้วนะครับแล้วก็สิ่งที่ผมชอบของ E-Class เลยก็คือแอร์ตอนหลังเนี่ยคุณสามารถปรับแรงลมแอร์แล้วก็อุณหภูมิได้เองจากตรงนี้เลย ส่วนช่องแอร์นอกจากจะอยู่ตรงคอนโซลกลางตรงนี้เสา B ก็มีนะฮะเรียกได้ว่าโอ้ถ้าเกิดคุณร้อนมากๆเนี่ยคุณผู้ชม ปรับให้มันเข้าตัวเนี่ยโอ้โหเย็นแน่ๆ แล้วก็คุณสังเกตนิดนึงนะครับบริเวณหลังคาในรุ่นนี้นะครับจะเป็นหลังคาแบบกระจกหรือตัว panoramic sunroof ซึ่งคุณสามารถเปิดได้จากข้างหน้า แล้วมันจะเปิด สอง ส่วนแบบนี้ trunk หลังฝาท้ายไฟฟ้านะครับ แล้วก็พอคุณเปิดขึ้นมาเนี่ยความที่เป็นรถ Plug-in Hybrid นะจุดตรงนี้จะติดตั้งตัวแบตเตอรี่ขนาด สิบสามจุดห้า กิโลวัตต์อาวแล้วก็รุ่นนี้นะฮะมีชุดชาร์จไฟมาให้ ซึ่งเป็นกระเป๋าเก็บอย่างดีเลยนะครับส่วนจุดชาร์จล่ะคุณผู้ชมอยู่ด้านหลังเหมือนเดิม เปิดขึ้นมานะครับ นี่จุดชาร์จไฟฟ้านั่นเอง ซึ่งคันนี้นะบอกไว้เลยว่าคุณสามารถใช้กำลังไฟฟ้าในการขับขี่ได้แบบเต็มๆเลยอัตราเร่งเนี่ยเดี๋ยวไปลองให้ดูกัน นะทีนี้เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกันต่อว่าสเปคเครื่องยนต์นะครับผนวกกับมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยมีกำลังแรงม้าขนาดไหนไปดูกันครับ สำหรับเครื่องยนต์รุ่นนี้นะครับตัว Plug-in Hybrid เนี่ยมาพร้อมเครื่องเบนซินขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบนะครับ สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้าแรงบิด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ซึ่งกำลังแรงม้าของเขาเนี่ยพอผนวกกับชุดมอเตอร์ไฟฟ้านะครับจะได้ output รวมอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ แรงม้าแรงบิด เจ็ดร้อย นิวตันเมตร ซึ่งศูนย์ถึงร้อยเนี่ย ห้าจุดสี่ วิ ผมบอกเลยว่ารถตัวถังแบบนี้อัตราเร่งเนี่ยแทบจะเทียบเท่าซูเปอร์คาร์เลยนะทีนี้เดี๋ยวไปลองขับกันดีกว่าว่าน่าสนใจและแรงอย่างที่ผมพูดจริงหรือไม่ไปลองขับกันครับ สำหรับคันนี้คุณผู้ชม อย่างที่ผมบอกว่าเขาเป็นตัว Plug-in Hybrid นะครับก็มีทั้งเครื่อง สองจุดศูนย์ แล้วก็ตัวมอเตอร์ไฟฟ้านะ output รวมของเขาเนี่ย สามร้อยยี่สิบ แรงม้าแรงบิด เจ็ดร้อย นิวตันเมตรเลยนะซึ่งทาง Mercedes-Benz เนี่ยเคลมมาว่า ศูนย์ถึงร้อยเนี่ย ห้า วิกว่าๆเดี๋ยวผมจะลองเร่ง ศูนย์ถึงร้อย ให้ดูด้วยนะครับว่าจริงหรือเปล่านะแต่เบื้องต้นสิ่งที่ผมชอบเลยที่บอกพวงมาลัยดีไซน์ใหม่สวยมากอันนี้นะครับส่วนชุดมาตรวัดแรงต่างนี่ก็ตามสไตล์ Mercedes-Benz นะที่แบบว่าอลังการอยู่แล้ว Ambient Light หกสิบสี่ เฉดสีกลางคืนเนี่ยสวยงามแน่ๆ คราวนี้ ว่างพอดีใช่ไหม ผมลองศูนย์ถึงร้อยดูนะครับ ไป สาม สอง หนึ่ง ร้อย อุ้ยแรงเกิน นี่นะครับคุณผู้ชมดูช่วงล่าง นะครับ ซึ่งคันนี้เนี่ย ก็เป็นสไตล์รถ plug-in hybrid คือ อัตราเร่งมาไวแบบนี้เลยนะ ใครเห็นว่าเป็นตัวถัง สี่ ประตูเป็นรถผู้ใหญ่อะไรอย่างนี้นะฮะอย่าดูถูกเขา ถ้าเกิดคุณเห็นว่าเป็น Mercedes-Benz แล้วมีสัญลักษณ์ตัว E ลงท้ายของชื่อรุ่นเนี่ย นะคุณเตรียมไว้ได้เลยว่าอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยก็เนี่ยห้าวิกว่าๆหกวิอยู่อย่างเงี้ยนะน้องๆซุปเปอร์คาร์เลยนะครับ ความที่เป็น AMG อีกอย่างหนึ่งเลยคือ handling การขับขี่นะครับที่มันจะมีความ firm ความแบบตึงตังขึ้นมาครับแต่ก็ยังมีเอกลักษณ์ความเป็น Mercedes-Benz อยู่คือผสมความนุ่มนวลมาด้วยนะครับอันนี้คือความดีงามของรถยุโรปนะทางด้านแบรนด์ Mercedes-Benz นะแต่จริงๆที่ผมชอบคือพวงมาลัยปรับใหม่ที่บอกว่าดีไซน์เขาสวย แล้วก็ตัว grip เนี่ยผิวสัมผัสเนี่ยผมรู้สึกว่ามันกระชับมือมากขึ้นกว่าเดิมเยอะพอตัวเลย นะทีนี้คุณผู้ชมในส่วนของ ระบบนะช่วยเหลือการขับขี่ต่างๆนะคันนี้ก็จัดเต็มเลยไม่ว่าจะเป็น Cruise Control นะ Blind Spot นะรวมไปถึงระบบช่วยนำจอดออโต้นะและถ้าเกิดคุณอยากทราบข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับตัวรถเนี่ยคุณสามารถพูดคุยกับตัวรถยนต์ได้เลยนะครับขออนุญาตนะคุณผู้ชม คุณเปิดคำพูดว่า Hey Mercedes นี่ นะเนี่ยปะ ผมพูดแค่เนี่ยผมพูดกับกล้องนะเขายังตอบรับเลยนะจริงๆเนี่ยระบบเนี่ยคุณผู้ชมเขารองรับทั้งภาษาอังกฤษนะเยอรมันฝรั่งเศสนะแต่ไทยยังไม่ได้นะเดี๋ยวคุณดูตาเร่ง เนี่ย เนี่ย kick down มาอย่างนี้เลย อันนี้โหมดปกติด้วยนะคุณผู้ชม โหมด comfort ปกติเลย ถ้าเกิดคุณอยากปรับโหมดคุณผู้ชม มีทั้ง comfort sport นะครับ electric ก็มีถ้าเกิดตัวไฟฟ้าคุณเหลือเพียงพอ ส่วน Individual เนี่ยก็คือการปรับแล้วแต่คุณชอบ ไม่ว่าจะเป็นตัวพวงมาลัยช่วงล่างนะฮะหรือว่าจะเป็นตัวเกี่ยวกับเครื่องเนี่ย อันนี้เป็น setting ที่คุณชื่นชอบคุณสามารถเซตไว้ได้เลย แต่จริงๆ แค่ comfort เนี่ยโคตรแรงอยู่แล้ว แล้วคุณดูอัตราเร่ง มาทันที เนี่ยคุณดูดิ แอบบอกมันร้อยยี่สิบ <laughs> จริงๆ ไปได้เร็วกว่านี้นะครับ และไปได้เยอะกว่านี้อีกเยอะมาก แต่เราก็ต้องขับขี่ทดสอบด้วยความปลอดภัยนะครับ แล้วก็คำนึงถึงนะผู้เพื่อนร่วมถนนด้วยแหละนะครับ เราจะไปกดเต็มที่ก็ไม่ได้นะแต่แค่บอกให้รู้ว่าศูนย์ถึงร้อยเนี่ยประมาณนี้นะหลักๆ โดยรวมก็ถือว่าเป็นการปรับปรุงใหม่ สิ่งที่ผมชอบหลาย ๆ อย่างของรุ่นเนี่ยนะก็ปรับเปลี่ยนไปให้มันมีความสดใหม่มากขึ้นอ่ะทีนี้นะเดี๋ยวผมไปสรุปรวมความให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งว่า Mercedes-Benz E สามร้อย E AMG Dynamic นะครับราคาค่าตัว สามล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่น บาทคันนี้ มีอะไรน่าสนใจบ้างนะเหมาะสมขนาดไหนกับการน่าเล่นนะกับราคาเท่านี้ไปครับ สรุปโดยรวมนะครับคุณผู้ชมสำหรับ Mercedes-Benz E สามร้อย E AMG Dynamic นะครับราคาค่าตัว สามล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่น บาท คันนี้นะครับเป็นรุ่น Facelift หรือเข้าใจง่ายๆ คือตัว Minor Change มีการปรับเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับ ในส่วนของชุดโคมไฟหน้าดีไซน์ใหม่ในแบบฉบับของ Mercedes-Benz ยุคใหม่ ไม่ว่าจะเป็นตัว แอล อี ดี Light ต่างๆนะครับที่ดูหรูหราดูมีมิติมากขึ้น กระจังหน้า สาม มิตินะครับชิ้นกันชนด้านหน้าของ AMG ที่หล่อเหลาเอาการไม่น้อยเลยทีเดียว และที่ผมชอบมากๆเลยคือล้อ ล้อแบบ สิบ spoke นะครับ AMG ขนาด สิบเก้า นิ้วพร้อมกับยาง run flat นะฮะแล้วก็ในส่วนของท้ายเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนในรูปแบบของเบนซ์ยุคใหม่นะครับ แอล อี ดี Guide ดีไซน์ใหม่ ตัวคิ้วตัวต่างๆดีไซน์ใหม่ทั้งหมด ซึ่งอันนี้อยู่ที่คุณผู้ชมแล้วแหละว่าชื่นชอบขนาดไหน ซึ่งผมมองว่าเออดูหรูหรามากขึ้น และภายในที่ผมชอบจริง ๆ เลยคือพวงมาลัยสวยมากๆนะครับแล้วก็การขับขี่อันนี้หายห่วงเลย ขุมพลัง Plug-in Hybrid นะครับ สามร้อยยี่สิบ แรงม้าแรงบิด เจ็ดร้อย นิวตันเมตร อัตราเร่งเนี่ยหายห่วงศูนย์ถึงร้อยห้า วิกว่าๆแล้วก็การขับขี่สามารถปรับเปลี่ยนได้ในแบบที่คุณชอบเลย ไม่ว่าจะเป็น Comfort Sport นะครับหรือว่าจะเป็นโหมดต่างๆ ที่คุณสามารถเซตได้เองนะครับแล้วก็การนั่งโดยสารคันเนี้ยก็มีความโปร่งโล่งสบาย แม้ว่าอาจจะไม่ได้สบายเท่ารุ่นพี่อย่าง S-Class แต่ก็ E-Class เนี่ยไว้ใจได้เลยทีเดียวนะครับ ทีนี้คุณผู้ชมไปลองขับกันดูว่าชื่นชอบประการไหนกับ Mercedes-Benz E สามร้อย E AMG Dynamic คันนี้นะครับ หลักๆโดยรวมประมาณนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับ